สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้เจอกับร้านเด็ดนะครับ เป็นหาบเร่เก่าแก่โบราณมากๆเลยนะครับ แกหาบขายมายาวนานหลายสิบปีแล้วนะครับเพื่อนๆมีทั้งเมนูส้มตำยำมะม่วง หรือว่าจะเป็นตำกล้วยตำแตงตำปลาร้าครบเครื่องเลยนะครับ ในราคาทุกเมนู 50 บาท หรือจะเป็นแบบอะไรตำซั่วใส่ขนมจีนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆตำสดๆ ใหม่ๆ ร้านนี้ใช้ทั้งพริกแห้งและพริกสดนะครับ ทั้งเผ็ด ทั้งแซ่บ อร่อยเด็ดแน่นอนนะครับ เพราะเครื่องปรุงทุกอย่างนะครับ สดๆ ใหม่ๆ และแกเลือกสรรของดีๆมาปรุงอาหารนะครับเพื่อนๆนี่ครับสำหรับครกนี้นะครับก็เป็นตำรวมรวมนะครับ ก็จะมีทั้งกล้วย มะม่วง มะเขือบักอึ เยอะแยะมากมายเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับคล่องแคล่วว่องไว อร่อยมาก แกขายอยู่ตลาดเจ้าพระยานะครับ